สวัสดีครับ สวัสดียามมื้อแลงนะครับ มื้อนี้นะครับพามาเบิ่งสวนมันสำปะหลังของเขาเจ้านะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมสิมาเว้าถึงเป็นหยังต้องปลูกถี่ปลูกห่างนะครับ ปลูกแล้วมันให้ในเรื่องอิหยังของมันสำปะหลังนะครับ มาพูดคุยในคลิปนี้นำกันนะครับ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่ยังสงสัยอยู่ แต่ว่ามือเก่านะครับ กะมีคนกะพยายามปลูกคือเก่านะครับ ปลูกแบบเคยปลูกมานะครับ อาจจะ 50 60 คือปลูกถี่มาตลอดนะครับ แต่พี่น้องรู้บ่ว่าการที่เฮาปลูกถี่ปลูกห่างมันบ่งบอกในเรื่องของอิหยังนะครับ ของการปลูกมันสำปะหลังนะครับ เอามาพูดคุยในคลิปนี้นำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เอาสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พบพ้อกันในช่วงบรรยากาศยามแลงๆนะครับ เอาทักทายพี่น้องสองรอบไปเลยนะครับ อยู่สวนมันสำปะหลังของเขาเจ้านะครับ พี่น้องเห็นบ่ ต้นมันเป็นหยังคืออวบ คือใหญ่แท้นะครับ มันบ่งบอกถึงอิหยัง เดี๋ยวสิมาเว้าสู่ฟังคือแนวนี้ หญ้าหนามว่าสิบุเข้าไป บ่อยากบุพี่น้อง มันสำปะหลังนะครับ ที่จะได้ผลผลิตนะครับ ก็คือ ต้นที่เขาได้รับปุ๋ย ได้รับแสงสว่าง ได้รับธาตุอาหารเพียงพอ ได้รับการดูแลเอาใจใส่ เป็นมันสำปะหลังที่จะให้ผลผลิตดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาปลูกถี่ มันสิตรงกันข้ามเลย แต่ถ้าว่าเฮาปลูกถี่แม่นบ่ เขาจะให้ในเรื่องของลำต้นสูงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับปุ๋ยนำอีก ขึ้นอยู่กับท่อนพันธุ์อีกว่าสายพันธุ์นั้นๆนะครับ ให้ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของไนโตรเจนบ่นะครับ หรือว่าพันธุ์ที่ว่ามันบ้าใบครับ หรือว่าพันธุ์ที่หัวสั้น อันนี้ก็มีส่วนนะครับ พันธุ์หัวสั้นบ่จำเป็นต้องปลูกยาว บ่จำเป็นต้องปลูกห่างครับ แต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่หัวยาว อย่างเช่นเกษตรศาสตร์ 50 นี่จำเป็นต้องปลูกห่างจักหน่อย ห่างส่ำใด 80 ถึงเมตรหนึ่งพอดีครับ อันนี้เรื่องของพันธุ์มันสำปะหลัง แต่ถ้าเกิดว่า เอ้า พันธุ์เฮาดีอยู่แล้วเนี่ย พี่น้องบ่ต้องไปสรรหาพันธุ์อื่นดอก พี่น้องมีพันธุ์ใดก็ปลูกพันธุ์นั้นล่ะ แต่ว่ามันเหมาะกับสภาพดินเฮาบ่ ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าพี่น้องมีพันธุ์เกษตรศาสตร์ 50 พี่น้องปลูกดินเหนียว มันอาจจะบ่ ก็ถามว่าปลูกได้บ่ ปลูกได้อยู่ครับ แต่อาจจะบ่เหมาะปานใด เพราะว่าเป็นดินที่เก็บปุ๋ยได้ดี แล้วก็ หัวมันสำปะหลังอาจจะบ่ชอนไชได้นั่นปานใด มันอาจจะเป็นในเรื่องของการขยายหัวที่ยากขึ้นนะครับ ดินมันแน่น แต่ว่าถามว่ามันปลูกได้ไหม มันปลูกได้ครับ มันปลูกได้อยู่ อันหัวป้อมๆนะแบบนั้นนะยากครับ แต่ว่าถ้าหัวแหลมน่ะได้ ถ้าเป็นเกษตรศาสตร์ 72 ดีเลยครับ ปลูกดินเหนียว อันนี้มันขึ้นอยู่กับดินนำนะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อดินนะ ที่นี่พันธุ์แต่ละพันธุ์มันจะบอกว่าเขาหัวยาวหรือว่าหัวสั้น อย่างเช่นเขาเอิ้นว่าอิหยังก่อ ได้ยินเขาเจ้าว่าเด้ เขาเจ้าบอกว่าพันธุ์อันสีเหลืองๆนั่นพี่น้อง อันสีเหลืองๆนั่นแหละ มันหัวสั้นแต่หัวใหญ่ หัวสั้นแต่หัวใหญ่ อันนี้ผมว่าบ่ต้องปลูกห่างก็ได้นะครับ อันนี้เรื่องของการปลูกถี่ปลูกห่าง แต่ถ้ามันถี่เกินไปมันก็สิขึ้นลำต้นนะครับ ปลูกถี่เฮาเน้นในเรื่องของการขายต้นพันธุ์ ถ้าปลูกห่างเฮาเน้นในเรื่องของผลผลิตครับ มือใหม่ควรคำนึงถึงหม่องนี้ แล้วถ้าปลูกห่างมาได้อิหยังอีก ที่บ่แม่นในเรื่องของดินและก็การดูแลเอาใจใส่ มันดีในเรื่องของการสังเคราะห์แสง การปรุงธาตุอาหารของต้นพืชครับ เมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นมาใบครับ เขามีธาตุอาหาร เขามีปุ๋ยในลำต้นแล้ว เขาต้องการปรุงธาตุอาหารเพื่อที่จะนำไปเลี้ยงในส่วนต่างๆของต้นพืช เขาต้องการแสงครับ ต้องการแสงเฮ็ดให้เปลี่ยนจากกระบวนการชีวภาพกลายเป็นเคมี แล้วก็เอานำมาใส่ในต้นพืช อันนี้ผมก็บ่รู้หรอกว่ามันหลักการมันเป็นแนวใดนะครับ ต้องไปถามนักวิทยาศาสตร์ ซึ่งผมบ่แม่นนะครับ ต้องปรุงธาตุอาหารก่อน แล้วก็ค่อยเอามาใส่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือกระบวนการหายใจ ถ้าปลูกถี่ การเกิดโรค การติดต่อโรคทางใบนี่เป็นไปได้ดีครับ การแพร่เชื้อของเชื้อโรคทางใบพวกนี้เป็นไปได้ดีครับ เพราะว่าใบมันชิด ต้นมันติดกัน เวลาลามมันก็ลามไปง่าย แต่ถ้าว่าเราปลูกห่างบัดนี้ ลมก็ผ่านได้ ใบมันก็อยากห่าง ใบมันบ่จดกันครับ ใบมันบ่ติดกันระหว่างต้น ระหว่างต้นเนี่ยบ่ติดกัน การแพร่กระจายของเชื้อโรคทางใบก็เป็นไปได้ยากคือกันนะครับ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของเวลามีฝนตกฝนหยัง ถ้าเกิดว่าเราปลูกถี่ ต้นมันก็เอนไปตามทิศทางลมนะครับ ตอนแรกมันก็ดินเปียกก่อน พอดินเปียกเจอลมแล้วมันก็พัดไปทางลมเลย นะครับ แต่ว่าสัญชาตญาณของมันสำปะหลังครับ เมื่อเขาเกิดขึ้นมานะครับ เขาต้องมีรากออกมาเพื่อที่จะพยุงต้นบ่ให้เขาล้มครับ อันนี้มันสำปะหลังเขาเป็นแนวนี้นะครับ เพิ่มเติมเข้ามาจักหน่อยบัดนี้ ในเรื่องของการเพิ่มผลผลิตนะครับ เฮ็ดจั่งใดให้เขาหัวใหญ่ ใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยให้มันเพียงพอนะครับ ส่ำนั้นล่ะ เฮ็ดให้เขาหัวใหญ่ได้ แต่ว่าก่อนที่จะใส่ปุ๋ยให้พืชสามารถได้กิน นำไปใช้ได้เต็มที่ พี่น้องต้องรู้ว่าค่า pH ของแปลงดิน แปลงมันสำปะหลัง พื้นที่นั้นๆนะครับ มีค่า pH เหมาะสมบ่ที่ดินจะสามารถปลดปล่อยธาตุอาหาร หรือว่าละลายตัวปุ๋ย เฮ็ดให้พืชนำไปใช้ได้ อันนี้พี่น้องก็ต้องไปตรวจเบิ่ง ไปหาแนวมาตรวจ ไปหาเอาดินไปให้ศูนย์พัฒนาที่ดินนะครับ ตรวจเบิ่งว่าดินของพื้นที่พี่น้องนะครับ มีปุ๋ยบ่ ผู้ใดที่คิดว่าเฮ็ดมันสำปะหลังแบบว่าบ่ต้องใส่ปุ๋ย เพราะว่าผลผลิตมันออกมาได้บ่เต็มที่ดอกครับ ถ้าอยากให้มันได้คือต้องใส่ปุ๋ยให้เพียงพอ เข้าใจอยู่ว่าคุมื้อนี่เฮ็ดมันสำปะหลังนี่ต้องใช้เงิน ต้องมีทุนเฮ็ดมันสำปะหลัง มันสำปะหลังนะครับก็ส่ำเป็นพืชที่ต้องลงทุนครับ ลงทุนในเรื่องของเวลา ลงทุนในเรื่องของค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าไถ ค่าหั้นค่านี่หลายแนวครับ แล้วก็ลงทุนเวลาอีก ใช้เวลาตั้งปีหนึ่งกว่าจะได้ผลผลิตครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้องครับ บรรยากาศยามแลงอยู่สวนมันสำปะหลังเขาเจ้า เห็นต้นมัน มันอวบอิ่ม แต่ว่าหัวมันสำปะหลัง แปลงที่ผมได้ถ่ายตอนรอบก่อนหน้านี้นะครับ ก็ถือว่าคักเป็นบางหม่องบางบ่อน บางหม่องหัวน้อยก็มี แต่ว่าปีนี้ผมว่าผลผลิตหลายต่อหลายคนน้อยลงครับ ของผมก็คิดว่าก็สิน้อยคือกันล่ะ <laughs> เอารอเบิ่งตอนถอนครับ ก็รอฝนออกก่อน ฝนมันยังติดต่อกันหลายมื้ออยู่นะครับ อยากให้แดดมันมีจักอาทิตย์หนึ่งผมก็สิถอน ซึ่งปีนี้ถือว่าช้าอยู่ครับ ช้าอยู่ พอดีผมว่าสิไปเอาเครื่องตัดหญ้ามาอยู่สวนก็เลย เอาแวะเอาความรู้มาฝากพี่น้องจักหน่อยนะครับ ผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ กดไลค์นะครับ กดแชร์ ผู้ใดที่สงสัยในเรื่องของมันสำปะหลัง อยากจะสอบถามเพิ่มเติม อยากจะแบ่งปันความรู้ อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปต่อๆไปครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห ไปก่อน บัดนี้ทางคือเมือกแต่ว่า <laughs> ทางคือไปยากมายากที่พี่น้องเอ้ย ไปก่อนครับ